อี พี สองขีดสอง คำนำและแรงบันดาลใจในการศึกษา เนื้อหา หนึ่ง ตัวอย่างคำนำ สอง วิธีการเขียนแรงบันดาลใจในการศึกษา คำนำเป็นองค์ประกอบหนึ่งใน portfolio โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะมี pattern เดียวกันนะครับ ก๊อปๆกันมาวางนั่นแหละ ตัวอย่างคำนำที่นิยมใช้เป็นแบบนี้นะครับ แฟ้มสะสมผลงาน portfolio เล่มนี้ข้าพเจ้าได้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับประวัติส่วนตัว ความรู้ ความสามารถ ทักษะตลอดจนพัฒนาการต่างๆ ของข้าพเจ้า โดยแฟ้มสะสม blah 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 ข้าพเจ้าหวังว่า blah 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 คำนำแบบนี้ครับ ก๊อปๆกันมาใช้ pattern เดียวกัน ไม่ถือว่าผิดนะครับ ไม่ผิด แต่ถ้าพี่จะแนะนำให้ทำพอร์ตแล้ว ได้คะแนนดีๆ คะแนนเน้นๆ กรรมการไม่เปิดข้ามสักหน้า พี่แนะนำว่าคำนำเนื้อหาแบบนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ เพราะไม่ได้มีใจความสำคัญที่จะสื่อสารให้กรรมการได้อ่าน และทำให้เราได้คะแนนเพิ่มขึ้นเลย คำนำแบบนี้ส่วนใหญ่กรรมการมักจะเปิดข้ามครับ พี่แนะนำให้เปลี่ยนคำนำเป็นสิ่งพวกนี้ เหตุผลทางการศึกษา แรงบันดาลใจ หรือเหตุผลที่อยากจะเรียนคณะนี้ ซึ่งทั้งสามอันนี้คือความหมายเดียวกันนะครับ เพื่อสื่อว่าทำไมเราถึงอยากเรียนคณะนี้ มหาลัยนี้ มีเบื้องลึกเบื้องหลังยังไง มีแรงบันดาลใจยังไง มีเป้าหมายอะไร เพื่อให้กรรมการได้คิดว่าทำไมเขาควรจะรับเราเข้าเรียนคณะนี้ แทนที่จะเป็นคนอื่น ถ้าใส่ส่วนนี้ไปจะทำให้กรรมการเข้าใจเรามากขึ้น และมีโอกาสทำให้เราได้คะแนนเพิ่มขึ้นมากเลยล่ะครับ ส่วนนี้สำคัญมากๆนะ ต้องเขียนให้ดี เดี๋ยวพี่จะพาทำ step แรกเขียนเล่า story ก่อน ได้ยินหรือได้รู้ได้เห็นอะไรมาจากใคร ถึงทำให้สนใจและมีแรงบันดาลใจในการเรียนคณะนี้ ตัวอย่างนะครับ ดิฉันมีคุณครูเพ็ญรัตน์ศรีพรหมเป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ที่หนูชื่นชมและยกย่องเป็นต้นแบบค่ะ คุณครูท่านคอยสอนความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ให้ตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก สิ่งที่ท่านสอนทำให้หนูรู้สึกสนุก ตื่นเต้นและรักวิชานี้มาก วิทยาศาสตร์สำหรับดิฉัน คือศาสตร์ที่ศึกษาปรากฏการณ์ต่างๆในธรรมชาติที่น่าตื่นเต้นมากๆค่ะ ด้วยความอบอุ่นและใจดีของคุณครู และความรู้ที่น่าสนใจของวิทยาศาสตร์ จึงทำให้อยากเรียนคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัย มหาสารคาม สถาบันเดียวกับที่คุณครูของดิฉันจบมา สังเกตดูนะครับ จะเริ่มต้นด้วยการที่บอกว่า คือเคยเรียนกับคุณครูท่านหนึ่งมา แล้วเราปลื้มคุณครูที่สอนดี แล้วก็สอนเข้าใจสอนสนุก แล้วคุณครูก็เป็นต้นแบบทำให้เรารู้สึกอยากจะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ และอยากเป็นครูแบบท่าน เนี่ยคือการเล่า story ครับ ว่าเพราะอะไรเราถึงสนใจวิชานี้ แล้วน้องก็มาจบโดยการบอกว่าอยากจะเรียนที่คณะมหาลัยนี้ เพราะว่าอาจารย์ก็จบมาจากที่นี่เหมือนกัน เนี่ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้กรรมการได้เข้าใจ ต่อไปครับ เมื่อเล่า story แล้วเราต้องบอกเป้าหมาย เป้าหมายคืออะไรที่อยากจะทำ ซึ่งแบ่งเป็นตอนที่เข้าเรียนในมหาลัยนั้น และตอนที่เรียนจบนะ มาดูตัวอย่างกัน ของคนเมื่อกี้เลย ดิฉันมีเป้าหมายในตอนที่เรียนคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปไว้ว่า จะตั้งใจเรียนให้ได้เกรดรวมประมาณ สองจุดห้า แล้วใช้เวลาที่มีในช่วงที่ว่างทำกิจกรรมจิตอาสา เช่นค่ายพัฒนาชุมชน ค่ายอาสาสอนหนังสือเด็กด้อยโอกาสบนดอยในช่วงซัมเมอร์ เพื่อเป็นการฝึกฝนประสบการณ์สอน ให้ความรู้กับเด็กที่ด้อยโอกาสและได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ เป้าหมายน้องก็คือ น้องก็จะเรียนให้ได้เกรดไม่สูงมากครับ สองจุดห้า แล้วก็เอาเวลาช่วงว่างๆไปทำกิจกรรมเพิ่มเติม ไปทำกิจกรรมช่วยเหลือชุมชน แล้วก็ไปสอนหนังสือ ไปฝึกสอนหนังสือเนาะ กรรมการจะได้รู้ว่าเราเนี่ยเข้ามาเรียนแล้วเรากะว่าจะทำอะไร มีเป้าหมายยังไง และเราก็ศึกษาเบื้องต้นมาแล้วด้วยว่าเนี่ยช่วงซัมเมอร์มันมีค่ายนะ ที่เราจะไปทำค่ายสอนเด็กบนดอยได้นะครับ ก็จะได้เห็นว่าเนี่ยเราเป็นคนมีเป้าหมายชัดเจนมากขึ้น อันนี้เป็นเป้าหมายตอนเข้าเรียนนะครับ คราวนี้มาดูเป้าหมายตอนเรียนจบ เป้าหมายตอนเรียนจบ เมื่อสำเร็จการศึกษา ดิฉันตั้งใจจะสอบกพ น่าจะหมายถึงการสอบที่บรรจุครูครับ ให้ผ่านภายใน สอง ปีแรกเพื่อสมัครบรรจุเข้าเป็นครูสอนในโรงเรียนมัธยมปลาย ในเมืองที่เจริญประมาณ สามถึงห้า ปี เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์และความรู้ในการสอนจริง หลังจากนั้นก็จะไปเป็นครูที่บ้านเกิด เพื่อนำเอาความรู้และประสบการณ์ที่มีไปสอนเด็กๆ ให้สามารถเทียบเท่ากับเด็กในเมืองได้ค่ะ โอเค เป้าหมายของน้องหลังจากเรียนจบก็คือ จะรีบบรรจุให้ได้นะ ภายใน สอง ปีแรก แล้วก็จะสอนโรงเรียนที่แบบในเมืองโรงเรียนที่เขาสอนดีๆทันสมัยเนี่ยประมาณ สามถึงห้า ปีเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์แล้วก็ไปสอนเด็กที่บ้านเกิดเนี่ยก็จะได้เห็นว่าอ๋อเราเรามาเรียนที่นี่นะ เราจบไปเราตั้งใจจะไปฝึกสอนให้เก่งๆ แล้วก็เอาความรู้ความสามารถที่มีเนี่ยกลับไปสอนพัฒนาเด็กที่บ้านเนี่ยก็จะได้เห็นว่าเด็กคนเนี้ยเรานะหมายถึงเรามีความตั้งใจว่าอยากจะทำอะไรเนี่ยกรรมการก็จะเห็นชัดเจนว่าเนี่ยคนเนี้ยน่าให้มาเรียนนะ พอเราเขียนเล่าสตอรี่แล้วเล่าเป้าหมายตอนที่เรียนตอนที่เรียนจบมาแล้ว ได้เวลาสรุปครับว่าจากที่เล่ามาทั้งหมดเราจึงต้องเรียนที่นี่ เขาเขียนว่าดังนั้นเพื่อให้ได้ทำตามฝันและเป้าหมายของดิฉัน ดิฉันจึงสมัครเข้าเรียนคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ม.สารคาม โปรดกรุณาพิจารณารับดิฉันเป็นนิสิตด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ตรงนี้จะเป็นการสรุปความว่าเนี่ยที่เล่าไปทั้งหมดเนี่ยเพราะอยากจะเรียนที่นี่นะคะ กรุณารับหนูเข้าเข้าเรียนด้วยนะ ซึ่งช่วงท้ายๆก็เป็นการสรุปแล้วก็อ้อนกรรมการนิดนึงเนาะ ถ้าใครสามารถเขียนอ้อนได้น่ารักกว่านี้ก็ก็เสริมเข้าไปก็ได้ เห็นไหมครับ เราก็จะเล่าเรื่องมาตั้งแต่เล่าสตอรี่ว่าเป็นมายังไงถึงสนใจ พอสนใจแล้วตั้งเป้าไว้ว่าตอนเข้าไปเรียนเนี่ยจะเรียนแบบไหนทำกิจกรรมอะไรหรือเปล่า แล้วเรียนจบมาจะไปทำอะไรต่อ แล้วก็มาสรุปสุดท้าย สี่ เมื่อเราเขียนไปรอบนึงแล้วอะครับ เราก็ต้องแก้ไขปรับปรุงให้คำมันฟังดูลื่น ลื่นไหล เน้นเนื้อเนื้อนะ ไม่ต้องเน้นน้ำเยอะนะครับ ไม่ต้องเกริ่นยาวเวอร์วังมากมาย เขียนหลายๆรอบ แล้วก็เอาไปให้คนอื่นช่วยอ่าน เพื่อคอมเมนต์และแก้ไขปรับปรุง อย่างเช่น ให้เพื่อน ให้คุณพ่อคุณแม่ ให้คุณครูประจำวิชา หรือคุณครูที่ปรึกษา คุณครูแนะแนวเนี่ยเป็นคนคอมเมนต์ให้เพิ่มได้นะครับ หรือเอามาให้เพจคนทำพอร์ต แนะนำให้ก็ได้นะ วิธีการเขียนก็คือควรใช้ Word นะครับ เขียนตั้งค่าหน้ากระดาษเป็น เอ สี่ เนาะ พิมพ์ใส่ Word ใช้ฟอนต์ไทยสารบัญ ตั้งค่าฟอนต์ สิบหก ขนาด สิบหก นะครับ จำนวนคำประมาณไม่เกิน สามร้อย คำ หรือกะง่ายๆคือครึ่งกระดาษ เอ สี่ กำลังดีไม่ยาวเกินไป ลองทำดูนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของเหตุผลที่เลือกเข้าเรียนเนี่ยของคนอื่นๆนะ ของรุ่นพี่ที่เขาเคยสอบติดมาแล้วในเว็บไซต์ portfoliotcas dot com นะครับ ไปดูในเว็บนั้นได้ พี่เลือกมาให้ดูประมาณนี้ น้องคนนี้เขาเขียนว่าดิฉันมีความชื่นชอบและสนใจด้านการสร้างสรรค์สื่อในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ การผลิตสื่อ และการคิดเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรม ทั้งนี้มีความเล็งเห็นสำคัญว่ายุคปัจจุบันของโลก สี่จุดศูนย์ และเทคโนโลยีดิจิทัล ทุกองค์กรต่างใช้สื่อเป็นสื่อกลางในการทำธุรกิจ การมีนวัตกรรมดีและใช้ได้จริงในปัจจุบัน สามารถพัฒนาสังคมและยกระดับประเทศได้ อีกทั้งยังเป็นพื้นฐานในการวางแผนธุรกิจ เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตความชื่นชอบและความสนใจดังกล่าว ทำให้ดิฉันมีความประสงค์ที่เลือกเรียนวิทยาลัยนวัตกรรมการสื่อสารสังคม สาขานวัตกรรมการสื่อสาร เอกการสื่อสาร อ่า เขาเรียน เขาเรียนคณะนี้เนาะ เนี่ยก็คือเขาเล่าเหตุผลว่า เพราะเขาเห็นว่าการใช้สื่อการประชาสัมพันธ์เนี่ยมันสำคัญในอนาคต แล้วก็ในองค์กรปัจจุบันก็สำคัญเช่นกัน หนูก็เลยสนใจอยากจะเรียนตัวนี้ และด้วยพื้นฐานเดิมคือชอบการสร้างสรรค์สื่อรูปแบบต่างๆอยู่แล้ว ก็เลยมาเรียนที่นี่ เห็นไหม กรรมการก็จะได้เห็นเรามากขึ้น อันนี้เขียนได้สั้นดี ถือว่าโอเค อีกคนนึงนะครับ Inspiration น้องคนนี้ น้องคเนศบุญสิริ คณะวิทยาศาสตร์สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์ เป็นคณะในดวงใจผม เนื่องจากผมชอบคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่และสนใจจะเรียนรู้ว่าระบบปฏิบัติการและซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยทำงานยังไง สร้างขึ้นมายังไง ผมต้องการเข้ามหาลัยนี้ มีชื่อเสียงด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ ซึ่งผมเคยมาเข้าค่ายแล้วด้วย อ่านี่ดีนะ การพูดว่าเราอยากเข้าคณะนี้เพราะเราเคยมาเข้าค่ายของมหาลัยนี้แล้ว เลยสนใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเนาะ จึงทำให้ผมรู้สึกว่ามหาลัยนี้น่าอยู่บรรยากาศดี มีอาคารสถานที่พร้อม จัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน อาจารย์ทุกคนใจดีเป็นกันเอง อ่า รุ่นพี่อัธยาศัยดีมีน้ำใจ ผมจึงชอบที่นี่มาก หากได้เรียนที่นี่ ผมตั้งใจจะสร้างเกมที่สร้างสรรค์เป็นของตัวเอง และนำความรู้ไปพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆให้องค์กรให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น โอเคไหมครับ คือน้องสนใจด้านคอมนะ มาตั้งแต่เด็ก แล้วก็อยากรู้ว่า เอ้ย จะเขียนคอม จะทำนู่นนั่นนี่ เขาทำกันยังไง แล้วพอได้มาเข้าค่ายที่มอนี้ ทำให้รู้สึกว่า เออ มันสนุก แล้วก็บรรยากาศดีน่าเรียน แล้วก็ พอเรียนจบตั้งใจว่าจะไปสร้างเกมดีๆสักอันหนึ่งแล้วก็มาพัฒนาเทคโนโลยีใหม่เนี่ยครับก็เป็น inspiration ของน้องที่อยากเรียนที่นี่ ส่วนอีกคนหนึ่งโอ้คนนี้ยาวมาก <laughs> คนนี้ยาวมากเลย พึงรักษาความดีของตนไว้ดุจเกลือรักษาความเค็มน้องขึ้นต้นด้วยการแบบเล่านู่นนั่นนี่ เล่าถึงคติประจำใจ ทำให้เรารู้สึกอยากเป็นครูคราวนี้ก็มีการบอกว่าเหตุผลที่น้องเหมาะสมกับคณะศึกษาศาสตร์ที่นี่เพราะว่า น้องเขาเนี่ยอยากจะพัฒนาเยาวชนให้มีความรู้ความสามารถคือน้องอยากพัฒนาเยาวชนนั่นแหละ อืมมีมีความมีเป้าหมายอยากพัฒนาเยาวชนแล้วเขียนบอกด้วยนะว่าทำไมต้องเป็น เอกการสอนภาษาไทยเพราะว่า น้องเองนะชื่นชอบการอ่านการเขียนการเรียนภาษาไทยมา อ่าแล้วน้องก็มีทักษะในด้านนี้จึงอยากจะศึกษาต่อในด้านนี้และก็ที่มอขอนแก่นมอนี้ด้วยนะใช่และท้ายที่สุดน้องก็มาขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณครูอาจารย์ต่างๆที่มีส่วนช่วยในการทำ portfolio เล่มนี้ขึ้นมา น้องเจษฎาเรือนนาเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับเล่าได้ยาวดี แต่พี่แนะนำก็ประมาณไม่เกินครึ่ง เอ สี่ กำลังดีนะครับ ถ้าน้องคนไหนอยากดูตัวอย่างการเขียน inspiration แรงบันดาลใจในการเข้าเรียนเนี่ย เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท portfoliotcas ดอท คอม นะครับจะมี portfolio ของรุ่นพี่ที่เขาเคยสอบติดไปแล้วไปไล่ดูได้เนาะจะมีอะไรแบบนี้แหละครับให้เราไปอ่านเป็นแนวทางปรับปรุงของตัวเองได้นะครับสู้ๆนะได้นะครับ